กองหน่วยข่าวกรอง
ทราบทราบ
เตรียมบุกโจมตีจับผู้ต้องสงสัย
ขอรับ
หัวหน้าสิน ท่านสินล้อเล่นแล้วข้าจับผู้ต้องสงสัยไว้ด้านใน เพิ่งบีบให้สารภาพ กำลังจะไปแจ้งมหาเสนา ขอตัวก่อน
เซี่ยวเหอ รอเจ้าตั้งนาน
ทำไม ข้าถามว่าทำไม
เออ
พาตัวไป
ไป
สู่ฮั่นหนานเจิ้ง
ไป
ทางลัดนอกเมือง
เออ เออโอ้
แม่ทัพหลี่เหยียนสบายดีหรือไม่
จับข้าหลี่เหยียนคนเดียวท่านมาใต้ใช้คนขนาดนี้เลยเหรอ
วันนี้ข้าขอบอกแม่ทัพหลี่ หากแม่ทัพละอายใจก็รีบกลับไปกับข้า รอการลงโทษ
เฮ้ย คิดว่าข้าหลี่เจิ้งฟาง ตั้งแต่ติดตามอดีตฮ่องเต้มา ซื่อสัตย์ทุ่มเท ได้รับการฝากฝังงานสำคัญจากฮ่องเต้ ภักดีต่อฮั่น ทำลายเฉากำจัดอูภักดีไม่คลายไหนเลยจะเหมือนจูเกอเลี่ยงผู้นั้น แต่ ข้าหลี่เหยียน แน่วแน่ไม่เปลี่ยน
พูดไปก็ไร้ประโยชน์ ไม่สู้ยอมจำนนสถาน
เอาละ พาข้าไปพบกับจูเก๋อเหลียง พาข้าไปพบเขา
หนึ่งเดือนต่อมา เนื่องจากเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงของหลี่เหยียนการยกทัพขึ้นเหนือครั้งที่สองของจูเก๋อเลี่ยงได้สังหารแม่ทัพเฉาเว่ยหวังสวงหลังยึดอินผิงอูตูสองเมืองคืนมาทหารสองแสนนายก็ค่อยๆทยอยถอยกลับไปฮั่นจงเฉิงตู เจ้าวหลี่เหยียนก่อกบฏหลักฐานล่ะ มีไหมล่ะว่ามาสิ
เรียนใต้เท้าหลี่เหยียนร่วมกับสายลับเฉาเว่ยเปิดเผยความลับ ที่เลวร้ายก็คือ ให้ทหารเจียงโจปลอมเป็นตงอูเข้ารุกราน โอนเสบียงจากเขาติ้งจินโดยพลการ ตัดทางถอยในการบุกขึ้นเหนือ แผนการของเขาแบ่งเป็นสามชั้น สารภาพโดยหูจง
สายลับของเฉาเว่ยคือใคร
ลูกศิษย์โปรดของแม่ทัพหลี่เหยียน หัวหน้าข่าวกรองตะวันตก เฉินกง
เฉินกงเหรอ
ขอรับ เฉินกงยุยงหลี่เหยียนเคลื่อนทัพขวาลับๆคิดล้อมหนานเจิ้ง หวังสู้กับแม่ทัพหมาใต้ แถมยังร่วมกับหวงอี้ลัทธิห้าเซียนสร้างเขื่อนกั้นน้ำที่ต้นน้ำเหมียนสุยตัดทางเสบียงแม่ทัพเว่ยเหยียน อีกทั้งยังใส่ความเฝิงอิงว่าลอบฆ่าสินสีสันติบาล ให้หลิวอิงใช้กลยุทธ์สาวงามต่อหลี่เหยียน สตรีผู้นี้ฉากหน้าเป็นคณิกาที่หอจือเยียนแต่แท้จริงคือสายลับเว่ยของกัวหาย แต่เท้า หลักฐานชัดเจนทุกอย่าง ไม่มีความเท็จ
ข้าจำได้จะบอกข้าว่า เฉินกงผู้นี้ เป็นคนซื่อสัตย์เชี่ยวชาญชำนาญ แม่ทัพหลี่เหยียนเล่า จะจัดการเช่นไร
หลังข้าได้รับหลักฐานแล้วเห็นว่าเหตุด่วนมาก จึงรีบไปพร้อมท่านหมาใต้ ปิดประตูเมืองหนานเจิ้งล้อมหน่วยของหลี่เหยียนทันที แต่คาดไม่ถึงคือแม่ทัพหลี่เหยียนบุกเดียวหลบหนีออกเมือง ใช้ทางลัดหนีไปเจียงโจว ระหว่างทางถูกมาใต้จับได้ ใต้เท้าหลี่เหยียนเขียนกวีให้หลิวอิง
อะไร
บทรักอ่อนหวาน
หน่วยข่าวกรองคืออาวุธของชาติ เหมาะสมกับการต่อสู้ข้าศึกทุกทาง แต่เจ้ากลับนำเอากลยุทธ์เหล่านั้น มาใช้ในการเมืองเหรอ เจ้าคิดว่าเหมาะสมแล้วเหรอ
ใต้เท้าหลี่เหยียนลำพองตน ถือประโยชน์ตนเป็นสำคัญ เขาเสนอเชื่อมห้าเมืองซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อก่อตั้งปาโจปรารถนาตำแหน่งผู้ตรวจการหลังจากที่ถูกท่านคัดค้าน ก็ดึงสองตระกูลกับอดีตลูกน้องจิงโจยั่วยุให้เกิดสงครามทัพเหนือใต้ในราชสำนัก นี่คือการช่วงชิงอำนาจจากท่านโดยแท้ ยังชักจูงท่านรับพระราชทานแต่งตั้งเป็นกษัตริย์อีก หรือที่จริงเขาอยากจะเป็นเสียเอง ใจทะเยอทะยานข้อเท็จจริงเห็นอยู่ชัดๆใต้เท้าหลี่เหยียนมีใจหลอกลวง ถ้าไม่กำจัดราชสำนักจะลุกเป็นไฟนะ
มีหน้าหลี่เหยียน ทำไมถึงกล้ามาแตะ เสบียงของข้าได้ยังไง แท้จริงเป็นเช่นนี้เอง แต่การต่อสู้ภายในต้องมีขีดจำกัดเป็นคนควรมีคุณธรรม ไปไตร่ตรองให้ดีเถอะ ไตร่ตรองให้ดี เจ้าคิดให้ดีๆ ว่าเจ้าน่ะทำอะไรลงไป
ใต้เท้า ใต้เท้า สิ่งที่ข้าน้อยทำก็เพื่อฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่นนะ
ในเดือนนี้ หน่วยสั่งให้ท่านหลบเลี่ยง ห้ามแตะคดีนี้แม้แต่น้อย ท่านศิล ต่อให้ท่านรออยู่ในหน่วยต่อไป บทสรุปก็ไม่เปลี่ยนแปลง อีกอย่าง แผลของท่านก็ยังไม่หายดีเลยนะ
อืมคงมิงเอ้ยในที่สุดท่านก็มา
ท่านคิดว่าข้าไม่กล้าเลย
ถูกต้อง เจ้าจูเกอคงหมิง คงไม่มีหน้ามาเจอข้าหลี่เหยียน
ทำไมถึงคิดเช่นนั้นล่ะ
ท่านสั่งหยางอีใช้วิธีการของหน่วยข่าวกรอง คิดกำจัดหลี่เหยียนไปซะ อุบายหลอกลวง ยากจะหลุดพ้นเคราะห์กรรม
หยางอีใช้หน่วยข่าวกรองข้าไม่รู้เรื่องมาก่อน วิธี นับว่าไม่ควร
ไม่ควร ไม่ควรคำนี้ ก็จะเป็นเสียงวิจารณ์ได้อย่างนั้นเหรอฮะ
วิธีคือไม่ควร แต่ผลลัพธ์ถูกต้อง
ท่านพูดเช่นนี้หมายความเช่นไร หรือข้าหลี่เหยียน ควรยอมรับแผนใส่ร้ายอย่างนั้นเหรอ
เหตุการณ์นี้ แม้จะเป็นแผนของหยางอี แต่หากท่านไม่มีเจตนากบฏ หน่วยข่าวกรองจะยั่วยุท่านร่วมกับเฉาเว่ยได้เหรอ ตัดเสบียงทัพเหนือข้า ปลอมการรุกรานของตงอู ลอบเล่นพรรคพวก สนับสนุนทัพใต้ พยายามตัดสัมพันธ์ระหว่างสู่ฮั่นกับตงอู นี่ต่างหากคือการสั่นคลอนรากฐาน ล้มท่าน ถึงจะเลี่ยงการล่มสลายได้ นี่ถือว่าเป็นโอกาสรอดของบ้านเมืองไม่ควรเป็นความแค้นส่วนตัวระหว่างเรา
สงครามทัพเหนือใต้เดิมคือข้อพิพาททางการเมือง ท่านยืนกรานยกทัพขึ้นเหนือ แน่ใจเช่นไรว่าฮั่นจะรุ่งแล้วเฉาจะล่ม
ปัญหาบ้านเมือง ไหนเลยจะสมบูรณ์แบบ แต่ปรองดองอูโจมตีเว่ย อย่างน้อยสู่ฮั่นก็สงบได้อีกสามสิบปี หากเราละทิ้งการเป็นมิตรกับตงอู รุกไปบรพาถึงจิงเชียง เฉาเว่ยย่อมฉวยโอกาสยึดฮั่นจงแน่นอน ถูกศัตรูล้อมโจมตีไม่เกินสามปี สู่ฮั่นพินาศแน่ เมื่อถึงเวลานั้น เจิ้งฟาง ท่านจะมีหน้าไปพบอดีตฮ่องเต้ในปรโลกได้อย่างไร คำพูดของคนทั้งใต้ล่าที่ท่านพูดถึง ก็แค่ตอบแทนใต้ล่าเท่านั้น พวกเราสองคน เดิมควรทำเพื่อต้าหันอย่างที่สุดจนกว่าชีวิตจะหาไม่ สรรเสริญหรือประนาม มิควรเอ่ยถึง
เออ เออ
หัวหน้าศิล ท่านหยางท่านศิลไม่ต้องมากพิธี ข้ารอมาเดือนกว่าแล้ว ท่านเฝิงให้ข้าเลี่ยงคดีนี้เรื่อยมา เสี่ยวเหอ ข้ามาเพื่อบอกเจ้าว่า คดีของซือจือ จบแล้ว ตัดตัดสินเช่นไร ประหาร กลางเมือง ข้าอยากพบเขา ข้าอยากพบเขา ได้ ขอบคุณท่านหยางยิ่งนัก รอข้าข้างนอก
เซียวเหอ มาแล้วเหรอ
คำตัดสินมาแล้ว โทษประหาร ท่านหยางควบคุมเอง
ว้า ดีลำบากเขา อีกแล้ว
ทำไม
ทำไมอะไร
ทรยศสู่ฮั่น แปรพัก ข้าข้ายังไม่ เป็นธรรม ตีแย่ตายได้ไม่นาน เจ้ากลับร่วมมือกระทำชั่วกับเฉาเว่ย ไร้มนุษยธรรม
หากพ่อแม่ข้าไม่ด่วนจากไปก่อน ยังต้องเพิ่มอกตัญญู อีกข้อหาหรือไม่
แน่นอนอยู่แล้ว เฉินฝูพ่อเจ้า ไม่ลังเลที่จะตายเพื่อแม่ทัพหลี่เหยียน ส่วนหลี่เหยียนเองก็เป็นอาจารย์ของเจ้า ดูแลเจ้าประหนึ่งบุตร เจ้ากลับลากเขาไปพัวพันแบกรับข้อหากบฏ คำว่ากตัญญู เจ้ายังห่างไกลนัก
อืม
แปรพัก ไม่ยุติธรรม ไร้มนุษยธรรม อกตัญญู เจ้าคิดว่าข้าจะเชื่อเหรอ
เจ้าไม่เชื่อ
ใช่สิ เจ้าพูดมาว่าเพราะเหตุใด
พูดไปเจ้าก็ไม่เชื่อจะพูดอีกทำไม
ลองพูดมา
ได้ ข้าพูด ข้าได้รับคำสั่ง แทรกซึมในเฉาเว่ย เป็นหัวหน้าองครักษ์ ของกัวหาย ขณะที่ข้ากำลังปฏิบัติภารกิจสำคัญถูกกัวหายจับได้ในที่เกิดเหตุ แต่เขาไม่ได้ทำอะไรข้า เขาให้ข้าอ่าน สารลับฉบับหนึ่ง ในสารเขียนว่า เฟิงอิง หักหลังพ่อข้า พ่อข้า เสียชีวิตแทนหลี่เหยียนในกบฏจือจง เจ้าก็อ่านสารนี้แล้วเลยเริ่มสงสัยข้าใช่หรือไม่ แม่ทัพกัวหายเริ่มแผนชิงผิงข้าคือคนที่ถูกเลือก ประจวบกับเจ้ามาเทียนสุยสืบคดีจูหลง ข้าเลยปิดบัง หลอกใช้เจ้าให้ร่วมมือ ข้ากลับนานเจิ้งมีเป้าหมายชัดเจน ข้าเฟิงอิง ยุยงหลี่เหยียน ทำให้ทุกคนที่ทำร้ายพ่อข้าถูกประหาร และนี่คือที่มาที่ข้ากลายเป็นจูหลง
ข้าไม่เชื่อ
ข้ารู้ว่าเจ้าไม่เชื่อ แต่นี่คือความจริง
เสือจือ ข้าจะสืบคดีนี้ให้ถึงที่สุด ความจริงต้องปรากฏสักวัน เพราะเจ้ารู้ว่าข้าเซี่ยวเหอเป็นคนเช่นไร
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ